คุณกำลังฟัง Rabbit Start Podcast กับรายการ Business Bedtime Story นิทานก่อนนอนสอนธุรกิจ วันนี้เราจะพาทุกคนมาผ่อนคลายกับนิทานก่อนนอนที่แฝงไปด้วยแง่คิดทางธุรกิจกันอีกเช่นเคยนะคะ คุณผู้ฟังเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะ ทุ่มแรงแล้วก็เวลาในการทำงานหนักมากๆ แต่กลับไม่ประสบผลสำเร็จสักที ในขณะที่บางคนค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะทำงานน้อยกว่า แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เสียงหมวยเล็กเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ Business Bedtime Story หรือนิทานก่อนนอนสอนธุรกิจค่ะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายหนุ่มสองคนค่ะ พวกเขาเป็นเพื่อนรักกัน และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งเดียวกันด้วยนะคะ แต่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะกำลังเผชิญปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำอยู่ พวกเขาจึงมีวิธีแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกัน วันนี้เราจะไปดูวิธีดังกล่าวค่ะ ว่ามันจะต่างกันมากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กับนิทานที่มีชื่อว่า ลากถังกับสร้างท่อ ก่อนจะเริ่มฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำนิทานสนุกๆที่แฝงไปด้วยแง่คิดทางธุรกิจออกมาเล่ากันเยอะๆนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขา มีชายหนุ่มสองคนซึ่งเป็นเพื่อนรักกันค่ะ ผู้ชายคนแรกมีชื่อว่าแท้งแท้ง แท้งแท้งเป็นคนที่แข็งแรงค่ะ เขามีรูปร่างสูงใหญ่ ส่วนเพื่อนของเขาอีกคนชื่อว่าไปเปอร์ค่ะ ไปเปอร์เป็นคนตัวเล็กค่ะ เขามีรูปร่างค่อนข้างที่จะผอมบาง ทั้งสองอาศัยและใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ เพื่อเฝ้ารอโอกาสในการทำมาค้าขายบางอย่าง เนื่องจากพวกเขาเคยให้คำสัญญาระหว่างกันไว้ค่ะ ว่าพวกเขาจะต้องกลายมาเป็นมหาเศรษฐีให้ได้ในสักวันหนึ่ง เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ผู้ใหญ่บ้านได้เรียกชาวบ้านมารวมตัวกันค่ะ เพื่อที่จะได้แจ้งปัญหาให้ทุกคนทราบ ซึ่งปัญหาที่หมู่บ้านนี้กำลังเผชิญอยู่ก็คือเรื่องของการขาดแคลนน้ำค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่มันแห้งแล้งกว่าทุกปีนะ แล้วก็น้ำในบ่อตอนนี้มันแห้งไปหมดแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย ผลผลิตในไร่กับพวกสัตว์เห็นทีอยู่รอดไม่ถึงฤดูใบไม้ผลิแน่ๆ พวกเราต้องการตัวแทนสมาชิกในหมู่บ้าน ขึ้นไปตักน้ำในทะเลสาบที่อยู่บนยอดเขาทุกวัน ส่วนเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยข้าคิดว่าคนในหมู่บ้านจะต้องจ่าย10เหรียญทองต่อน้ำหนึ่งถังให้กับคนที่ไปตักมาน่ะนะ
โห มันแพงอ่ะ มันแพงไปไหมเนี่ย
นาทีนี้มันก็ต้องแพงเป็นธรรมดาอยู่แล้ว การจะขึ้นไปตักน้ำบนภูเขาแล้วเอามาเติมให้เต็มบ่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย จ่าย10เหรียญทองมันสมน้ำสมเนื้อกับความพยายามแล้วนะ เอาล่ะเอาล่ะ มีใครอยากจะเข้ามาทำหน้าที่นี้บ้างไหม
ข้อเสนอของผู้ใหญ่บ้านดูเป็นงานที่ยากสำหรับใครหลายๆคนในหมู่บ้านนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่กับสองเพื่อนรักอย่างแท้งแท้งกับไปเปอร์แน่นอน พวกเขาทั้งสองคนเห็นตรงกันทันทีค่ะว่านี่แหละคือโอกาสในการสานต่อความฝันและทำตามสัญญาที่พวกเขาเคยให้กันไว้ค่ะ
เฮ้ยไปเปอร์ นายคิดเหมือนฉันใช่ไหมอะว่านี่คือโอกาสทองทางธุรกิจชัดๆ ชาวบ้านพวกนี้ต้องการน้ำนะ และพวกเราก็แข็งแรงพอที่จะขึ้นไปตักมันมาได้
จริงด้วยแฮะ ถ้าพวกเราช่วยกันตักน้ำมาขายทุกวันแล้วก็ ไม่นานพวกเราคงจะมีเงินพอที่จะไปซื้อไร่ ไม่ก็วัวสักตัวแน่ ทั้งสองคนไม่รอช้าค่ะ พวกเขารีบยกมืออาสาทันที
เอาล่ะ ขอบคุณทั้งสองคนมาก ในที่สุดเราก็ได้ตัวแทนหมู่บ้านถึงสองคนเลยนะ หวังว่าพวกเราคงจะไม่ต้องเจอปัญหาขาดแคลนน้ำนี้กันไปอีกสักพักแล้วนะ
และแล้วธุรกิจตักน้ำมาส่งให้กับคนในหมู่บ้านของทั้งสองคนก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ พวกเขาทั้งสองคนต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดเขาแล้วตักน้ำลงมาขายให้กับชาวบ้าน ด้วยร่างกายที่แข็งแรงของแท้งๆทำให้เขาสามารถหาบน้ำมาได้วันละหลายครั้งค่ะ ในแต่ละครั้งเนี่ยก็หอบมาได้ตั้งหลายถังอีกด้วยนะคะ จึงทำให้เขานั้นมีรายได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ แต่สำหรับไปเปอร์หนุ่มน้อยตัวเล็กร่างกายผอมบางทำให้การหาบน้ำในแต่ละครั้งของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากค่ะ1สัปดาห์ผ่านไป กลางดึกในคืนหนึ่งค่ะ ขณะที่แท้งๆกำลังนับเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ แต่ไปเปอร์กลับเอาแต่นั่งครุ่นคิดค่ะถึงความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญในแต่ละวัน โอ๊ย เมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย แค่รอบเดียวก็ใจจะขาดอยู่แล้วอะแบบนี้ฉันทำไม่ไหวหรอก มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้แน่ๆ วิธีอะไรก็ได้นะที่สามารถเอาน้ำลงมาจากภูเขาได้อะโดยที่ไม่ต้องทรมานแบบนี้อะ
เอาน่าเพื่อนยาก ฉันว่านายน่ะเอาเวลาที่บ่นเนี่ยไปมีความสุขไม่ดีกว่าเหรอ ฉันรู้จักร้านนวดแผนโบราณที่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ คนทำงานหนักอย่างนายเนี่ยต้องให้รางวัลตัวเองหน่อยสิ
ถ้าฉันเอาเงินไปนวดตามที่นายบอกแล้วก็ หลังจากนี้ฉันคงไม่ต้องเอาเงินไปทำอย่างอื่นพอดี ฉันทำมาตั้ง1อาทิตย์นะ ฉันยังได้เงินไม่เท่าไหร่เลย แถมฉันยังทำน้ำหกระหว่างทางด้วย
เอาน่าเพื่อน นายบ่นไปมันก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมานะ ถ้านายไม่อยากเหนื่อยเนี่ย เห็นทีคงต้องไปสั่งน้ำให้มันไหลลงมาที่หมู่บ้านด้วยตัวของมันเองแล้วแหละ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ ใช่แล้วล่ะแท้งๆ ถ้าเราต่อท่อน้ำลงมาแล้วก็น้ำมันจะไหลลงมาเอง แล้วพวกเราก็ไม่ต้องขึ้นไปตักน้ำบนภูเขาอีกไง
<chuckles> ไปเปอร์ นายนี่มันช่างเพ้อเจ้อจริงๆ ต่อท่อน้ำให้ไหลลงมาที่หมู่บ้านเนี่ยนะ มันจะเป็นไปได้ยังไง
แต่ฉันกลับคิดว่าถ้าพวกเราร่วมมือกันเนี่ย มันจะต้องสำเร็จนะ
นายคิดดูนะ ถ้าฉันต้องเอาเวลาไปสร้างท่อกับนายเนี่ย สู้เอาเวลามาขยันตักน้ำไม่ดีกว่าเหรอ มัวแต่เพ้อเจ้อ เมื่อไหร่นายจะรวยตามคำสัญญาล่ะ
ถ้านายไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร แต่ยังไงฉันก็จะเอาจริงแน่นอน ในหมู่บ้านเนี่ยนอกจากนายอาจจะมีคนอื่นที่อยากช่วยฉันอยู่ก็ได้ คอยดู ไปเปอร์ไม่ย่อท้อค่ะ เขาพยายามเข้าหาชาวบ้านหลายคนเพื่อเสนอวิธีนี้ แต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะแล้วก็คำดูถูก หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นไปเปอร์อีกเลยค่ะ พอไปเปอร์หายไปก็ถือเป็นความโชคดีของแท้งๆค่ะ กิจการของเขาขายดีกว่าเดิมเนื่องจากไม่มีคู่แข่งในหมู่บ้าน แท้งๆนำเงินสะสมที่ได้จากการตักน้ำไปซื้อเกวียนแล้วก็วัวค่ะ รวมถึงพนักงานอีกหลายสิบคนมาช่วยงาน เพื่อที่จะสามารถตักน้ำและก็เพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ 1 ปีต่อมา สิ่งที่คนในหมู่บ้านไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นค่ะ ไปเปอร์เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกครั้ง ร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยบาดแผล บาดแผลพวกนี้ค่ะเป็นการบ่งบอกว่าเขาผ่านการทำงานมาหนักมากๆ
เชิญฟังทางนี้ทุกท่าน วันนี้ผมไปเปอร์ได้ต่อท่อน้ำลงมาที่หมู่บ้านสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกท่านไม่ต้องกลัวว่าจะขาดแคลนน้ำหรือมีน้ำไม่พอใช้อีกต่อไปครับ
ชาวบ้านต่างพากันมาดูท่อน้ำที่ไปเปอร์สร้างขึ้นด้วยความตื่นตาตื่นใจค่ะ น้ำใสสะอาดไหลผ่านท่อลงมาจากภูเขาอย่างไม่ขาดสาย สิ่งนี้ค่ะทำให้แท้งๆที่แอบมองดูอยู่ไกลๆนั้นรู้สึกไม่ค่อยพอใจอย่างมาก ก่อนที่เขาจะตะโกนออกมาว่า
โถ่เอ้ย ทุกคน ฟังฉัน ไอ้น้ำจากท่อเนี้ยมันจะไปต่างหรือดีกว่าน้ำที่ตักลงมาได้ยังไง ปกติฉันให้บริการพิเศษเนี่ยตักน้ำส่งถึงหน้าบ้าน นายตัวคนเดียวทำได้หรือเปล่า ไหนบอกมาซิว่าของนายมันดียังไง
ผมขอเสนอในราคา1เหรียญทอง ท่านก็จะได้น้ำถึง10ถัง ที่สำคัญนะคะ บริการตักน้ำของเรา ไม่สิ บริการท่อน้ำของเราเนี่ยยังสามารถส่งน้ำให้กับทุกท่านได้ตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อชาวบ้านได้ยินแบบนั้นก็พากันดีใจค่ะ พวกเขาเข้ามาขอซื้อน้ำจากไปเปอร์กันไม่หยุด นับจากวันนั้น ไปเปอร์ก็ได้กลายเป็นเจ้าของกิจการท่อน้ำที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านค่ะ เขาไม่ต้องแบกหามขึ้นลงภูเขาอีกต่อไป แต่เขาก็มีรายได้จากค่าน้ำไหลผ่านท่อลงมาอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะ ชาวบ้านสามารถซื้อน้ำได้ในราคาที่ถูกกว่าแท้งๆถึง10เท่า มีน้ำใช้ 24 ชั่วโมง และก็สะอาดกว่าด้วยนะคะ เพราะแบบนี้ค่ะ เลยทำให้ธุรกิจของไปเปอร์เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดค่ะ ไม่นานนักค่ะ เรื่องข่าวธุรกิจท่อน้ำของไปเปอร์ก็กระจายออกไปยังหมู่บ้านข้างๆค่ะ ซึ่งเขาก็มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำเหมือนกัน ทำให้ธุรกิจของไปเปอร์เนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดไปยังหมู่บ้านอื่นด้วย ในขณะที่กิจการของแท้งๆค่ะ แม้จะพยายามสู้สุดกำลัง แต่ยอดขายก็ตกลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องปิดกิจการไปค่ะ ตอนนี้แท้งๆได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากเพื่อนของเขาค่ะ ว่าบางครั้งการถอยออกมาหนึ่งก้าวเพื่อมองหาวิธีที่ดีกว่าเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าการก้มหน้าก้มตาทำงานหนักเพียงอย่างเดียวนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันเพียงอย่างเดียวไม่ใช่กุญแจที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวนะคะ แต่อาจจะต้องใช้ทั้งความขยันกับความคิดสร้างสรรค์เป็นส่วนประกอบกันค่ะ เปรียบเสมือนการสร้างท่อของไปเปอร์นั่นเองค่ะ ที่จริงอยู่ว่าถ้าหากไปเปอร์ขยันและอดทนมากพอที่จะตักน้ำลงมาจากภูเขา เขาก็อาจจะรวยและก็ประสบความสำเร็จเร็วกว่านี้ไปแล้ว แต่เขาจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในระยะยาวเหมือนกับการสร้างท่อนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับนิทานของเราในวันนี้ บทเรียนที่เราได้จากแท้งๆกับไปเปอร์เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยใช่ไหมคะ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จอาจจะต้องมีส่วนผสมของทั้งความพยายาม ความขยัน ความมีวินัย รวมถึงความคิดสร้างสรรค์รวมอยู่ด้วยกันค่ะ หรือคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ว่า work smart not work hard นั่นเองค่ะ ในโลกธุรกิจ เราเรียกสิ่งที่ไปเปอร์ทำค่ะว่า automate business หรือก็คือการสร้างระบบอัตโนมัติให้กับธุรกิจ โดยที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาทำงาน หรือเข้ามามีบทบาทมากๆกับกิจการนั่นเองค่ะ ลองกลับมาคิดดูนะคะ ว่าในทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังใช้ชีวิตในการทำงานหรือธุรกิจแบบไหนอยู่กันแน่ เรากำลังเป็นแท้งๆที่ขยันตักน้ำอย่างเอาเป็นเอาตายเพียงอย่างเดียว หรือว่าเรากำลังเป็นไปเปอร์ที่ขยันสร้างท่อเพื่ออนาคตอยู่กันแน่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าหาเพื่อนคุยธุรกิจต้องที่ Rabbit Start ค่ะ